ขี้กะตืกในช่องเมียมาลองมาแหลกเนาะเออ มื้อนี้เนาะ เฮา มีคลิปคลิปหนึ่ง สิเอามาให้ทุกคนเบิ่งไปพร้อมกัน ว่าคลิปคลิปนี้มันสิเป็นแนวใด สบายดีเนาะมื้อนี้ มาพบกับ รายการขี้กะตืกในช่องเมียมาลองมาแหลกเนาะเออ ก่อนอื่นกันเนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการขี้กะตืกนำกันแล้วกันเนาะเออ มื้อนี้เนาะ เฮา มีคลิปคลิปหนึ่งนั่นแหละเนาะมื้อนี้เฮาก็เลยสิมา ให้ทุกคนเบิ่งไปพร้อมกันเบิ่งไปนำกันว่า มันตลก ส่ำใด โมนเอ้ยทุยโมน ตลกส่ำใดเฮฮาส่ำใดนั่นแหละมาเนาะ บ่ต้องว่าหยังหลายดอกเฮา มาเบิ่งไปพร้อมกันเลย ไป มา อืม มาเริ่มกันเลย มาเนาะเริ่มกันเลยเริ่มจากคลิปแรก นี่แหละคลิปแรก ที่หาว่าวอ่ะหาเลยไปเห็นอันนี้แหละคลิปเป็นคลิปแรกเลย <laughs> เออ มา ข้าง มา เริ่มกันเลย
ตุ้งตุ้งตุ้ง
แต่งตัวอะไรมาเนี่ย
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ฮะ
แต่งตัวเท่ที่บอกตรงเออ
ไปไหนมาเนี่ย
ไปเที่ยวมาไปเที่ยวมา
แล้วผ้าพันคอไปเอาที่ไหนมา
พามันคอเอาที่บ้านมาที่บอกตรงเออ พามันคอที่บ้านมาเออ
เมีย เมียไม่เลิกไงอย่างเงี้ย
เออ
เมียยังไม่เลิกเลยบอกตรงเมียยังไม่เลิกเลย
บอกกันตรง
อ้าว
วัยรุ่นบอกตรง
ไม่อาบน้ำทุกวันหนูอาบน้ำทุกวันเออ
แม่บอก
แป้ไม่ต้องพูดหรอกอาบน้ำทุกวันเออ
<laughs>
อาบที่บอกตรงอาบน้ำทุกวัน
ถ้าไม่อาบ เอฟ ซี เขาจะไม่ให้ตังค์นะ
ไอ้เกี่ยวไม่ตังไง
อาบเปล่าสรุป
ไม่ได้อาบ
อาบไม่อาบ
อ้าว ตกลงห้ามรู้ว่ามาเลย
อาบที่อาบทุกวันเออเกงในเปิ้ลสีลายบอกตรงมาของคอเนี่ย
ไอ้ นี่ ร้องเพลงให้ฟังก่อน ร้องเพลงให้ฟัง
อะไรล่ะโหได้ที่โหงหงตุงตุงโหว่าที่โห
บักแตงโมอ่ะบักแตงโม
ง อะไรนะ
โอ้มันบักแตงโม
โอโอว่าแตงโมจ้าโอโอว่าแตงโมจ้าโอโอว่าแตงโมเส้นไหมค่ะ
เออ
อุ้ยบาลุยบาฮัมแดอุ้ยบาลุยบาฮัม
เออร้องเป็นเด้อเว้ย ร้องมั่วนี่
เพลงว่าอู้หูว่าครับ โอ้โห
ว่า
เออ
มั่วป่ะ
มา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 
เมื่อวานนี้พี่ลินมาหารู้เปล่า
เดี๋ยวดิ เขามาหาเรื่องอะไรอ่ะ
เขาบอกไอ้อันไปไหน
เออ
จริงว่าเขาบอกอ่ะเออ
เออ เขาบอกมันอาละวาดเหรอ
เออ
ไปอาละวาดมาเหรอ
อาละวาดมาบอกตรงเออ
อ้าวอ้าวไปอาละวาดใคร
ไปอาละวาดมาเออ
เอาเอาว่าใครล่ะ
อาละวาดใครที่ไหนไม่ได้อาละวาดซะหน่อย
อ้าว
ไม่ได้อาละวาดเลยเออไม่ได้อาละวาดเลย
เบาเทศกิจมา
What the fuck
มานี่
มาตามมาที่บาทไปอ่ะ
เดี๋ยวเขา
โอ้
เร็วที่ตำรวจมาเร็วเร็วสิพี่บอลเออ
ไม่ใส่แมสไม่ให้ เอาแมสฟักแมสมา
ใส่แมส มักแมสมาก่อนเออใส่ก่อนเออ
น่ะมันมีเห็นไหมล่ะมันไม่ใส่
มันมีอะมันมีอะเออ
มันนิสัยไม่ดีนะไอ้อันเนี่ย
อันนี้จ่ายพี่เออ
ไอ้อันไหนไอ้อันน่ะไอ้อันนิสัยไม่ดีใช่ป่ะ
มาเอามาเอามา นี่จ่ายไม่ดีเออ
เออไม่ให้
ไม่ให้อ่ะไม่สิบบาทพอสิบบาทพอเออ
ข้อสิบบาท
สิบบาทเออ
เฮ้ย มันคือโดนใช่ปะ สองนาทีเลย โอ้
เอา
อ้าวไม่บอก เอฟ ซี ไม่บ่ายเขาเลย
เอาก่อน
ป้า สองนาทีเก้าวินาที โดนเกิน ค่อยคิดว่าอันนั้นบ่ได้เบิ่ง มาเบิ่งต่อไป
คนจังหวัดชลบุรีนี่
เมื่อพี่ใหญ่ออกโรงพปช ใจถึงพึ่งได้ พอมาเลย คลีนหรอก
เป็นคนภาคตะวันออกซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นคนใจถึงพึ่งได้
ใจถึงพึ่งได้นี่คำนี้มันคุ้นๆนะ เคยได้ยินของไพ่ก็ ค่อยเคยได้ยินของไพ่ก่อนนะ จะใช่เลียนแบบเขา
ซึ่งเหมือนกับพรรคพลังประชารัฐนะครับ มีใจนักเลงรักพวกพ้อง
โอ้โหไม่ใจนักเลงพ่อพี่อ้าว
ก็เป็นคติของพรรคพลังประชารัฐเหมือนกันว่าใจถึงพึ่งได้
<laughs> ใจถึงพึ่งได้ เลียนแบบชัดๆแบบนี้
อยู่โกลาใน
ตกลงเมียชื่ออะไร บอกตรง
ไอ้เลิฟเมืองไทยไอ้ไล่พัดพงจับตั้งนาง
หมายเลยได้นี่
น้องนางคงทำให้จอมหนุ่มลงไอ้เลิฟพัดพงไอ้เลิฟเมืองไทยอ่ะ
มีสาว เมียชื่ออะไร
เมียชื่อบุตร
เมียชื่อบุตร
เมียชื่อป่า
มีเมียกี่คน
มีเมียมีเมียคนเดียว
แล้วชื่อบุตรหรือชื่อปา
ชื่อหน่อยชื่อหน่อยแฟนพี่หมาย
ชื่อหน่อยอีกแล้ว
อ้าว
ชื่อหน่อยชื่อหน่อยเออ
ชื่ออะไรแน่
ชื่อป่า
มีเมียกี่คน
มีเมียคนเดียว มีเมียคนเดียว
ชื่ออะไร
ชื่อหนิง
อ้าว
ชื่อหนิงบอกตรงเออ ชื่อยาชื่อยา
อ้าว
ชื่อพี่ยา
ตกลงชื่อได้กันเอง
แน่พี่ชายมาเนี่ย
พี่ชายสวัสดีครับ
มีเมียชื่ออะไร
เดินเที่ยวมาสิพี่เออเดินเที่ยวมาสิ ไปอยู่บ้านเลยพี่ ไปอยู่บ้านเมียมา ไปอยู่บ้านเมียเมียชื่อยาพี่เมียชื่อยา
แล้วเมียชื่ออะไร ยาแน่
พี่ยาเออ
เมียกี่คน
คนเดียวคนเดียว
ชื่ออะไร
ชื่อยาคนเดียว
ชื่อยาคนเดียว
เออจำได้จำได้
ชื่อยาคนเดียวเออ
เออ
แล้วคนชื่อหนิงอะ
ชื่อหนิงไม่ใช่ ชื่อหนิงไม่อยู่ ชื่อยาคนเดียว
โอเค
เออขอบคุณมากพี่ยาพี่สาวเข้าใจนะ
อะไร ยอมใจ ว่ะ แย่งซีนนักร้องซะแล้ว บู เออใช่ โอ้โห เจ็บแรงเติมแล้วนะ โอ้โห นี่ อันนี้ โอ้ โอ้ย อีพีตัวก้อนมา มาอีพีที่ยังเจออยู่ โอ้โห ยอมใจ
ถ้าความรักมันขมอ่ะ ก็ให้มันหกกิโลร้อยหกกิโลเหี้ยอะไรเนี่ย
เมื่อกี้ยังมีความจริง ถ้าความรักมันคม ก็หกหกกิโลร้อยทุย ยอมใจเจ้า เป็นแค่ว่า ลิ้นกระลิ้นกระท่อมหม้อบ่ กินน้ำกระท่อมลายมันลิ้นมันเอา ยอมใจ
ความรักอ่ะมันก็บอกว่าสปาร์ตาลง ถ้ามึงไม่อยากแดกสปาเกตตี้กู
มันตลกนะพี่คนนี้เออ
นี่ก็เรียกหาคนแบบนี้กูยิงแบบกูกูกูเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้โห
อ๋อแหมมหนู
เด็กมันร้ายอะทุย เด็กมันร้าย
หนูรู้บ่ว่าคุณครูมักผู้หญิงแบบใด
เออ
ไม่รู้
ฮอตบกล้าตั้งล่างเลย
คุณครูมักผู้หญิงที่เอ่อตาหวาน มักผู้หญิงตาหวานตาหวานหวาน แล้วก็ มักผู้หญิงที่ ติดกิ๊บไว้ผมเบิ่งมันเบิ่งเป็นน่ารักไหมติดกิ๊บไว้ผมแล้วมันเบิ่งเป็นน่ารักน่ารักนะ
เออ
ข้อสุดท้ายเลยนี่คุณครูมักผู้หญิง มักผู้หญิงที่หน้าขาว
ครับ
พอเวลาหอมแก้มมันสิได้หอมเป็นตาหอม แบบหน้าขาวแบบเป็นตาฮักตาฮักนะหน้าขาวหน้าขาวนะ
เออ อืม
หน้าขาว
ข้าวแป้ง
แต่แต่แต่คุณครูคุณครูมักผู้หญิงที่หน้าขาวบักคักเลยเด้แบบขาวๆเลยเด้
นี่ นี่ โอ้โหสุดยอดเลย ไม่ยอมใจทิมเจ้า
ลุงครับ เอาไอติมใส่ถ้วยถ้วยหนึ่งครับ
ใช่ปะเขารู้ได้ไง ว่าเป็นคนอีสาน เอาเบิกแบงไหม
เอาไอติมใส่ถ้วยถ้วยหนึ่งครับ
โอ้ยตายยอมใจทิมเจ้า
เอ้ยพ่องามนี่อันนี้แม่นความจริงอยู่แต่ว่าเอ้ยรวยมาหลอกใส่ตังค์เอ้ยแน่แล้ว มาหลอกใส่ตังค์พี่หน่อยพี่รวยพี่ไม่สวยแต่พี่โง่
โอ้โห
ให้ฟ้าฝนเป็นพยานเลยครับ ผมฮักลุงตู่ ถ้าผมขี้ตั๋วขอให้ฟ้า
โกหกชัดๆแบบนี้ โอ้ นี่เนาะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ คลิป อี พี นี้ <laughs> ความยาวมันประมาณหกนาทีกว่าๆแหละ อืมกับไล่ดอกกับบุญยังได้แล้วสำหรับ อี พี นี้ก็ ถ้าผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้กับรายการขี้กระตือ ในช่องเมมาหลอกมาแหลกนำก็แล้วกันเนาะเออ เจอกัน อี พี หน้า ว่าสิมาเบิ่งยังเบิ่งยังก็ต้องรอเบิ่งไปพร้อมกันเนาะเออสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวว่าสบายดีวัยรุ่นขี้กระตือนำก็แล้วกันเนาะไป